สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผมงวดประจำวันที่ 19 ตุลาคม 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 17 นะครับผม สำหรับวันที่ 17 นะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่ 7 นะครับผมวิ่งรูด 1 กับ 5 นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 381 667 นะครับผม สำหรับ 38 เป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม แล้วก็ 16 เป็นล่างชุด 4 ตัวนะครับผมแล้วก็ 6 6 7 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม สำหรับ 7 ก็เข้านะครับผมแอดมินก็เจาะก็เน้นให้อยู่ที่ 76 นะครับผมออก 67 นะครับผม สำหรับ 1 นะครับผมแอดมินก็เน้นให้อยู่ที่ 16 นะครับผม ก็เข้าบนล่างนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผม ที่มีความโชคดีนะครับผม3ตัวก็เกือบแตกนะครับผมแอดมินให้ 476 ออก 667 ผิดไปแต้มเดียวนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 19 นะครับผม สำหรับวันที่ 19 แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่ 3 นะครับผม วิ่งรูดอยู่ที่ 7 กับ 1 สำหรับ 3 3 4 3 5 3 6 กับ 39 นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม แล้วก็ 38 สำหรับ7 70 71 74 แล้วก็75นะครับผม สำหรับ1 13 14 15 18นะครับผม สำหรับชุดกันนะครับผมก็จะมี37 79แล้วก็12นะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมก็จะมี33 77 11สำหรับชุด3ตัวนะครับผม170 835 534 315 แล้วก็ 371 นะครับผม แอดมินก็จะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผมงวดประจำวันที่ 19 นะครับผมตุลาคม 2565 นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 1 นะครับผมเด่นอยู่ที่ 3 นะครับผมวิ่งรูด 7 กับ 1 นะครับผม สำหรับ 3 นะครับผม 36 39 นะครับผม 38 สำหรับ 35 ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับ 7 70 71 75 ก็ต้องลองนะครับผม สำหรับ 1 14 15 18 ก็ต้องลองนะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผมชอบค่อยตามนะครับผมมี 3779 และก็ 12 นะครับผม สำหรับชุดเบิ้ล 3311 สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผม 170 835 แล้วก็ 371 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ